ทั้ง Ford นะครับทำตลาดในเมืองไทยทั้งหมด แบ่งเป็น สี่ เกรดด้วยกันสำหรับ Everest Next Generation นะครับ ก็เริ่มต้นที่รุ่น Trend นะครับ ทางด้านขวามือของผมเนี่ย ราคาค่าตัวนะครับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาท นี่คือตัวเริ่มต้นขับ สอง รุ่น Trend ขยับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นรุ่น Sport ครับ รุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นเดียวเลยที่มีสีน้ำเงินให้เลือก รุ่นท็อปสุดไม่มีสีน้ำเงินให้เลือก ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ขยับขึ้นมารุ่นไทเทเนียม นี่ Titanium Plus นะครับ Titanium Plus เนี่ยราคาค่าตัวนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท และท็อปสุดเลย ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ กล้องรอบคัน เครื่องยนต์ไบเทอร์โบ แต่เดี๋ยวผมจะไล่ฟังทีละรุ่นเลย แล้วก็จะทำคลิปให้ดูกันด้วยนะครับ ขอพูดถึงรุ่นสปอร์ตก่อน รุ่นสปอร์ตเนี่ยมีออปชั่นพิเศษนอกเหนือจากได้สีน้ำเงินนะครับที่ไม่มีอยู่ในรุ่นอื่นเลยนะครับ ยังสามารถเพิ่มออปชั่นระบบความปลอดภัยเพิ่มเติม บวกเงินเพิ่มไปอีก หกหมื่น บาท ได้ระบบความปลอดภัยแพ็กเกจ A มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน จนถึงจุดจุดนิ่งแบบ Stop and Go มีกล้องรอบคัน มีระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนและช่วยควบคุมตัวรถเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน มีระบบช่วยควบคุมรถหลังจากการชน มีระบบช่วยตรวจจับนะครับเมื่อรถกำลังจะออกจากช่องจอด แล้วก็ยังมีระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้า แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉิน โดยจับวัตถุคนสัตว์สิ่งของนะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยเบรกให้เราได้ด้วย เมื่อมีสิ่งกีดขวาง แต่จะทำงานเฉพาะตอนที่คุณเข้าเกียร์ถอยหลังเท่านั้น โดยนอกเหนือจากระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆแล้ว ยังเพิ่มขนาดหน้าจอครับ เหมือนกับรุ่นท็อปครับ จากหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด แปด นิ้ว ขยับขึ้นไปเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้ว ก็คือหน้าจอหลังพวงมาลัย แล้วก็ยังเพิ่มหน้าจอตรงกลางนะครับ จากเดิมเนี่ย สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เปลี่ยนเป็น สิบสอง นิ้ว เหมือนกับรุ่นท็อป นี่คือแพ็กเกจ A ราคา หกหมื่น บาท ถ้าคุณจะซื้อเพิ่ม สิ่งที่น่าเสียดายคือรุ่นสปอร์ตเนี่ยหน้าดุๆแบบนี้เนี่ยไม่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือก ตลาดในบ้านเราเนาะก็จะเห็นว่าขับเคลื่อนสี่ล้อจะไปอยู่แต่ในรุ่นท็อปใช่ไหมครับ ทุกๆค่ายเลยทำแบบนั้น แต่การที่ทุกอย่างไปอัดอยู่แต่ในรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเต็ม มันทำให้กลุ่มคนที่อยากเล่นออฟโรดอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องใช้ระบบความปลอดภัย หรือว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ล้ำๆก็ได้ ไม่มีตัวเลือกครับ ทางเลือกกลับกลายเป็นแบบตัวท็อป แล้วบางคนเนี่ยที่เล่นออฟโรดนะครับ เขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะเกินไป เวลาเขาจะเอารถไปแต่งไปลุย เขาจะมีความกังวล ว่าเดี๋ยวของเจอความชื้น ลุยน้ำเฮ้ยระยะยาวจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่ตลาดเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตาม ควรจะมีรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปที่อัดฟีเจอร์มาเต็มคันเต็มขั้น ยิ่งไปกว่านั้นไปมัดมือชกให้เขาเอาแต่รุ่นท็อปเขาต้องจ่ายแพงขึ้น อย่างคันนี้ครับ ราคาพื้นฐานนะครับ ณ เวลานี้คือ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท ตัวท็อปสุดที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็ระบบ Active Safety ต่างๆ ราคาค่าตัวเนี่ยล้านแปดล้านแปดกว่า ในขณะเดียวกันเจ้ารุ่นสปอร์ต ถ้าจะเพิ่มออปชันอย่าง Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้ เพิ่มเงินมีแค่ หกหมื่น บาทเอง ฉะนั้นผมถามสักนิดนึง ถ้าหากว่ามีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วเพิ่มเงินสักหลักแสนก็ได้ ผมว่าก็ยังไม่แพงเท่ากับรุ่นท็อปถูกต้องไหมครับ ผมไม่รู้นะ ผมอาจจะแบบเอาความคิดเห็นตัวเอง แต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นที่ผมเชื่อว่ามีกลุ่มคนที่อยากได้รถยนต์ในกลุ่ม พี พี วี ขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่ราคาแบบไม่ถึงล้านแปด ผมเชื่อแบบนั้น ทำไมถึงอยากได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็ดูสิ กระจังหน้าดำเท่ไหม ไปเปลี่ยนกระจังหน้าไปใส่ตัวท็อปได้ แต่ต้องเปลี่ยนหลายอย่างอยู่นะ อักษรเอเวอเรสต์สีดำที่ฝากระโปรงเป็นไง โลโก้ฟอร์ดสีดำอย่างเงี้ย มันหาไม่ได้ในรุ่นปกติ นี่ชิ้นงานตรงนี้เป็นสีดำอย่างนี้ แม้ว่าโอเคครับ ไฟหน้าเนี่ยก็จะได้เป็นเพียงแค่ แอล อี ดี Multi Reflector จะไม่เหมือนแบบ Matrix แอล อี ดี มีโปรเจคเตอร์เหมือนรุ่นท็อป เหมือนรุ่น Titanium Plus นะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสใช่ไหม ไฟหน้าออโต้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไฟสูงออโต้ก็ได้ แต่อยากได้ไฟสูงออโต้เพิ่มเงินได้ แล้วก็ชิ้นงานนี่ครอบไฟตัดหมอก เป็นงานแบบสีดำ Piano Black เช่นเดียวกันเข้าชุดกัน แล้วก็ไฟตัดหมอกให้มาเป็น แอล อี ดี นะครับ เซ็นเซอร์ทางด้านหน้า มีมาให้ สี่ ตำแหน่ง เออ รุ่นท็อปเขาได้ หก นะ มีกล้องรอบคัน อันนี้คือเติมออปชันไปแล้วดิ add-on add-on เออ รุ่นปกติไม่มี นี่คือเติมแล้วนี่นี่นี่ยังได้ไฟใช่ไหมส่องสว่าง แล้วก็ครอบกระจกเป็นสีดำเงา นี่ชิ้นงานตรงนี้นะครับ แก้มข้างทำมาเป็นสีดำเงา อักษรเทอร์โบดำเงา รูปแบบการดีไซน์จะเป็นรูปตัว C ครั้งนี้ Ford พยายามที่จะทำให้รูปตัว C เนี่ยมันเป็น guideline ในการดีไซน์ เราจะเห็นว่าชิ้นงานการออกแบบเส้นสายหลาย ๆ จุดจะเป็นตัว C หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไฟหน้านะครับ Daytime Running Light ผมลืมบอกไปคือ Daytime Running Light เนี่ยของรุ่นสปอร์ตเนี่ยเนื่องจากไฟเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ตัว Daytime Running Light มันจะไม่มีขีดตรงนี้ มันจะไม่มีขีดใหญ่ ๆ เป็นติ่งตรงนี้ เหมือนกับรุ่นท็อป Titanium Plus แล้วก็รุ่นสปอร์ตกับรุ่นเทรนได้เครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว สองจุดศูนย์ ลิตร กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ย้ำนะครับ หก สปีด ถ้าอีก สอง รุ่นบนจะได้เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ แต่เกียร์ก็จะต่างกันอีก ตัวท็อปสุดได้ e-shifter นะครับ เกียร์ไฟฟ้า อาจจะใช้งานร่วมกับระบบช่วยถอยจอด แต่ตัวรองท็อปที่เป็นขับสอง Titanium Plus จะได้เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด แต่เป็นคันเกียร์ ตัวสปอร์ตได้แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ ลายเดียวกันกับตัวท็อป แต่ทำมาเป็นสีดำเงานะครับ ไซส์ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นี่ผมยังไม่ได้ขับนะครับ มาทริปครั้งนี้เขาให้ขับเฉพาะรุ่นท็อปสุดเท่านั้น ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีอักษรสปอร์ตครับ ถ้าเป็นในรุ่นไทเทเนียมเป็นสีโครเมียม ตัวหนังสือต่างๆก็จะเป็นโครเมียมไปด้วย โอ้ชิ้นงานตัวนี้เขาก็เป็นสีดำด้วยนะ แล้วก็บันไดข้างไม่มีการตกแต่งสีโครเมียมครับ ทำมาเป็นสีดำด้านทั้งหมดไปเลย มือจับประตูสีดำเงา รุ่นสปอร์ตกับรุ่นเทรนด์ ตัวล็อกนะครับเนี่ยปุ่มตรงนี้เป็นเพียงแค่การสัมผัสไม่ได้เป็นนูนๆออกมาเหมือนกับรุ่น Titanium Plus นะครับ rack หลังคาด้านบนเป็นสีดำ ถ้ารุ่นเริ่มต้นรุ่นเทรนด์ก็เป็นสีดำเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น Titanium Plus จะเป็นสีเงิน ตำแหน่งของบานหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ขอบหน้าต่างเนี่ยเป็นสีดำครับ ถ้าเป็นรุ่น Titanium Plus จะเป็นสีโครเมียม ดิสเบรกสี่ล้อได้เหมือนกัน อันนี้ก็ตกแต่งนะครับทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกัน ด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกัน ไฟเลี้ยวเนาะ ตำแหน่งไฟเบรกจะเป็นขีดๆตรงนี้ แล้วจะมีไฟถอยใช่ไหมครับ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ เสาอากาศเป็นแท่งนะครับ มีฐานเป็นแบบ shark fin ด้านท้ายก็เหมือนเหมือนกัน กล้องทางด้านหลัง อันนี้ได้อยู่แล้ว อ๋อ อักษรเอเวอเรสต์ด้านใน เป็นแบบสีเงินเทาๆ จะไม่ได้เป็นโครเมียมเหมือนกับ Titanium Plus แล้วก็โลโก้ด้านหลัง ไอ้เป็นสีเข้มเป็นสีดำ อันนี้ก็จะต่าง แล้วก็มีอักษรสปอร์ต มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนี่ไม่แน่ใจว่าเพิ่มเข้ามาแล้วหรือเปล่า อาจจะมีอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูในสเปคอีกทีแล้วกัน หรือว่าวันไหนเดี๋ยวเราเอามารีวิวกันคร่าวๆนะครับ แต่ว่ามันมี สี่ ตำแหน่งเนาะ เซ็นเซอร์ทางด้านหน้า สี่ เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตัวท็อปจะได้ หก ตำแหน่ง คือหน้า หก หลัง หก นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ kick sensor แล้ว แต่รุ่นเทรนด์เริ่มต้นจะไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยสำหรับรุ่นเริ่มต้น แต่รุ่นนี้จะได้นะครับ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าได้ kick sensor แล้วก็ได้ไปจนถึงตัวท็อปเลย ทุกเกรด Ford ให้ถุงลมนิรภัย ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง ก็คือมีถุงลมนิรภัยที่หัวเข่าด้วย ถ้าเป็น Ranger เนี่ยจะได้เต็มที่เลย max สุดของ Wildtrak เนี่ยคือ หก ตำแหน่งไม่มีถุงลมที่หัวเข่า อันนี้คือระบบความปลอดภัยที่ผมไล่ให้ฟังนะครับ ไล่ฝ้าด้านหลังมีทุกรุ่น แล้วอยากให้ดูจุดเด่นนะครับ ที่ผมก็พยายามอธิบายก็คือ นี่ขอบกระจกที่เป็นเงาสีดำตรงนี้นะครับ มีกิมมิคเป็นรูปตึกนะ ทางด้านขวาก็เป็นรูปภูเขาเอเวอเรสต์ ดูมีลูกเล่นดี ภายในในรุ่นสปอร์ตนะครับ อันนี้คือจอที่มีการอัปเกรดแล้วนะครับ เป็น สิบสอง นิ้วละ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เขาก็ไม่ได้มีการเดินด้ายตัดสีอะไรเลยเนาะ ดำทะมึนเลย แล้วก็ไม่สามารถจะเพิ่มเงินอีกหมื่นบาท ไปเอาภายในสีเบจหรือว่าสีครีมได้เหมือนกับรุ่น Titanium Plus นะครับ อ๋อ Ranger มันจะมีเหมือนเป็นช่องเนาะ ไว้สำหรับวางของได้ อันนี้คือไม่มี เป็นการตกแต่งแทน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกล่องใส่ของนะครับ ตรงนี้บุนุ่มมา แล้วก็ทำมาเป็นลายนะครับ เป็นลายสีเทาเงิน ตัดด้วยงานที่เป็นแบบโครเมียม โครเมียมเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบกระทบสายตานะครับ อืม มีที่วางแก้วให้ นะครับ นี่ บุมา ชิ้นงานพวกนี้ เอ้ย มีตัวล็อก Ranger Wildtrak ไม่มีนะ เอ้ย จริงๆ อันนี้จริงๆ เพราะผมเอา Ranger Wildtrak ไปขับมาแล้วนะครับ อ๋อ เสา A ด้านบน ถ้าตัวท็อปเขาได้สีดำใช่ไหม รุ่นนี้ได้สีเบจ จะบอกว่าเขาพยายามทำให้มันดูสปอร์ต แต่ว่าพอหลังคามันสีสว่างแบบนี้มันก็ไม่เกี่ยวเนาะเขาน่าจะมีการตัดได้ให้เราซะหน่อยนะครับ ที่เป็นจุดเด่นคือ Ford ให้ Wireless Charge เนี่ยทุกรุ่นย่อย อันนี้คือดีเนาะ แล้วก็ Ford Pass เนี่ยที่เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถดูสถานะตัวรถได้ บอกพิกัดตัวรถได้ ดูข้อมูลการขับขี่ได้ อันนี้ให้ทุกรุ่นเช่นเดียวกัน พวงมาลัยนะครับก็เป็นหุ้มหนังนะครับ ปรับระดับดึงเข้าดึงออกได้หมดครับ ทั้ง สี่ รุ่นย่อยอยู่แล้ว อ๋อ แต่โลโก้ตรงนี้ไม่เป็นสีดำเหรอ ข้างนอกดำนะ ถ้าดำมันก็จะเข้าชุดกัน ตัวรถเนี่ยมันสามารถดูคู่มือได้นะครับ ผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับ นี่คู่มือผู้ใช้รถนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวคู่มือเสมอไป อ๋อ ที่บังแดดมาพร้อมกับกระจกและไฟ อันนี้ Ranger Wildtrak ไม่มีนะครับ กระจกตัดแสงออโต้คันนี้ยังได้ ไฟ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ มี Ambient Light ด้วยนี่ นี่สีฟ้าๆนะครับ แล้วก็ไฟส่องแผนที่เป็น แอล อี ดี ช่องใส่แว่น อันนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ มี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert ให้นะครับ ในรุ่นนี้ แผงข้างประตูมีการบุนุ่มให้ปกติเลย ก็ถือว่าโอเคมากๆ เบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Hold จะอยู่ด้านในของหน้าจอนะครับ คุณเข้าไปเปิดได้นี่ไง คันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ หัวเกียร์เหมือน Ranger เลย กดปุ่มในการ change เกียร์เอานะ แล้วก็ยังมีเรื่องของโหมดการขับขี่อยู่นะครับ กดตรงนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่ไม่เท่ากันกับรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปเขามี หก โหมด ก็คือตัวขับสี่เนี่ยมี หก โหมด แต่ตัวนี้มันไม่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไง มันก็จะเหลือเพียงแค่โหมดปกตินะครับ โหมดประหยัดนะครับ ก็คือ Eco แล้วก็โหมดลากจูงนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดถนนลื่น มีแค่นี้ครับ แค่นี้ก็จะมีกราฟิกที่เปลี่ยนไปด้วยนะเวลาเรากดนะครับ กราฟิกต่างๆ เมนูก็จะมีความแตกต่างจาก Ranger นะ กราฟิกสวย สวยเลย ว้าวแน่นอน ตัวเบาะสปอร์ตนะครับ ก็จะมีลวดลายที่แตกต่างจากรุ่นท็อป Titanium Plus นะครับ มีอักษรสปอร์ตปั๊มลงไปบนพนักพิงนะครับ แล้วก็ลวดลายมีแบบฉลุให้ดูสปอร์ตหน่อย แต่ไม่มีแบบเดินด้ายตัดเลยอะดำทะมึนเลย มี ยู เอส บี Type C Type A นะ แล้วก็ด้านในมี Power Outlet ให้อีก สิบสอง โวลต์ หนึ่งตำแหน่งนะครับ ในกล่องตรงนี้นะครับ กล่องสไลด์ไม่ได้นะ ระบบปรับอากาศแยกฝั่งซ้ายขวาครับ ภาพรวมนะครับ อยากดูกล้องรอบคันก็สามารถที่จะ กดดูได้นะครับ โดยที่คุณเข้าไปที่เมนูนี้ จะไม่เหมือนพวกขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อปเขา เขาจะมีปุ่มกดเป็นการเข้าโหมดออฟโรดให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่มี Hill Descent Control นะครับ ไม่มี Diff Lock เพราะว่าไม่ได้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะเขาก็ไม่ได้ให้อะไรพวกนั้นมา ดูกล้องต่างๆได้ ดูเซ็นเซอร์ได้นะครับ เห็นไหม ก็อาจจะแตกต่างจากรุ่นท็อปนิดหน่อยนะครับ นี่แหละ นี่แหละ เส้นกะระยะ อ้าวไม่หมุนเหรอ อ้าวเหรอ อ้าว ไม่มีหรือไม่ได้เปิดไว้ อ๋อ ไม่เหมือนตัวท็อปท็อปเขาเหรอ การตั้งค่าอื่นๆเนี่ย ระบบช่วยเหลือคนขับใช่ไหม ควบคุมความเร็วแจ้งเตือนจุดบอด ระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังเนี่ย เปิดไว้หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม นี่ กุญแจ My Key ใช่ไหม ระบบล็อกรถต่างๆนะครับ อืม ก็เท่านี้นะครับ ก็บุนวมให้ที่แผงข้างประตูนะครับ ถ้าอย่าง Wildtrak เนี่ย ตรงเนี้ยเขาไม่ได้บุให้สำหรับประตูบานที่สองนะครับ ตรงนี้ก็บุมา อ๋อ แต่ว่าตรงนี้ทำเป็นแค่สีดำ ไม่มีการตกแต่งเหมือนกับด้านหน้าเนาะ แล้วก็เป็นงานดำๆด้านๆ อ๋อ มีมือจับให้ โอ้ อืม มีมือจับให้เยอะกว่า Ranger ใช่ไหม Ranger Wildtrak เนี่ย ชิ้นนี้ไม่ได้นะ อันนี้มี แปด ตำแหน่ง มีที่เท้าแขนให้ เบาะนั่งสบายนะครับ เบาะนุ่มมาก เบาะนุ่มมาก พนักพิงนุ่ม อุ้ยนั่งดีอ่ะ ดูแบนๆเนาะ แต่พอมันนั่งแล้วแบบ อุ้ยมันยุบลงไปกำลังดีเลยครับ กำลังดีเลย อุ้ยนุ่มๆ น่าจะนั่งสบายนะครับ เพราะว่าเราไปขับตัวท็อปมาแล้วไง ช่วงล่างนุ่ม รู้สึกสบายดีกว่ารุ่นเก่า อันนี้ดีดๆไปหน่อยเนาะ อืม อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เปิดปิดตรงนี้ ช่องแอร์ มีปุ่มปรับแรงลมนะครับ นี่ ยู เอส บี Type C Type A มีให้ครบอยู่ แล้วก็ตัวเบาะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ นอกจากลวดลายที่มันต่างกันแต่นุ่มครับ การพับเบาะของเบาะแถวที่สามเนี่ย กดด้วยไฟฟ้าเหมือนกับ Titanium Plus ไม่ได้ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นช่องแอร์ทางด้านหลังใช่ไหมครับ ตัวแขวน เออ แขวนอย่างนี้ยังก็ยังมีให้อยู่ เนาะ เบลต์ปรับระดับไม่ได้ เออ เบลต์ปรับระดับไม่ได้นะครับ อ่ะ นี่คือข้อมูลของตัว ตัวสปอร์ตนะ Everest Sport นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้ขับก็น่าจะเอามาเล่าสู่กันฟังครั้ง การพับเบาะเหมือนกับตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ